สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมแนวทางเลขเด็ดสำนักดังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานของอาจารย์โกยบ้านไร่นะคะ ชุดเด่นล่างของรัชนกมีโชคนะคะ อาจารย์ยุทธนาพารวย ชุดสรุปของอาจารย์พี รวมแนวทางเลขของหลวงปู่ชัยนะคะ แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูของแอดมาลีกันก่อนเลยนะคะ เป็นผลงานเด่นบนของเขา อันนี้เป็นแนวทางงวดที่ผ่านมาก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรนะคะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้เด่นบนของเขาให้เลขเจ็ดกับเลขเก้านะคะ ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ แอดก็ขอบคุณของแอดมาลีด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นเด่นล่างของรัชนกมีโชค แนวทางงวดนี้ของเขาให้เลขเก้านะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของอาจารย์โกยบ้านไร่ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่ผ่านมา ก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรนะคะ ก็เด่นบนก็เข้าไปเพียงแค่เลขเก้าเนาะ ส่วนตัวเจาะก็พลาดไปนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นบนของเขาให้เลขห้ากับเลขแปด เจาะเลขสองตัวนะคะ ก็จะมีห้าสอง ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า แปดสอง แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้า เจาะชุดสามตัวก็จะให้สามห้าสองนะคะ สามแปดหก แล้วก็ศูนย์แปดสอง ชุดข้อมูลเลขล่างนะคะ เลขเด่นให้เลขแปดกับเลขเจ็ด ตัวเจาะก็จะมีแปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า แล้วก็เจ็ดสาม ตัวเน้นก็จะมีปากกาแดงวงกลมอยู่นะคะ ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะ จะเป็นของอาจารย์ยุทธนาพารวย อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาค่ะ ก็อันนี้ก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้ค่ะ เด่นบนของเขาให้เลขห้า เลขรองคือเลขหก เด่นล่างของเขาให้เลขสี่ เลขรองคือเลขเจ็ด เจาะชุดสามตัวก็จะมีหนึ่งศูนย์ห้า หกสี่ห้า สี่สองห้า สองตัวก็จะมีศูนย์ห้า หนึ่งห้า สองห้า หกห้า สามสี่ ห้าสี่ หนึ่งเจ็ด แล้วก็เก้าเจ็ด ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ แอดก็ขอบคุณของอาจารย์ยุทธนาพารวยด้วยค่ะ ชุดต่อมาจะเป็นของอาจารย์พีนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางงวดที่ผ่านมาก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ข้อมูลชุดบนของเขานะคะ ก็จะให้ ห้าสาม ห้าเจ็ด เจ็ดสาม แปดสาม ข้อมูลเลขล่างก็จะให้ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหก แปดหก แล้วก็ แปดเจ็ด ตัวเลขก็ไม่เยอะเลยสำหรับอาจารย์พี แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นของอาจารย์ภูมินะคะ แนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลขสาม เจาะเลขสามตัวก็จะให้ห้าสามแปด สองตัวก็คือสามแปดนะคะ แอดก็ขอบคุณของอาจารย์ภูมิด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของอาจารย์คมกันเลยนะคะ ก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดนี้ค่ะ ชุดสามตัวของเขานะคะ ชุดเด่นก็จะให้ เจ็ดศูนย์สาม แปดศูนย์สาม ห้าศูนย์สาม แปดเจ็ดสาม เก้าเจ็ดสอง สี่เก้าห้า ชุดรองก็จะมี เก้าเจ็ดห้า เก้าเจ็ดสาม ห้าหนึ่งเจ็ด เจ็ดศูนย์ห้า ห้าแปดสาม แล้วก็ สี่ศูนย์ห้า ส่วนชุดข้อมูลสองตัวแอดก็ยังไม่เจอนะคะ เดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้ทีหลังเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของอาจารย์ธนศักดิ์กันเลยค่ะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขานะคะ ก็เข้าไปข้อมูลสองตัวเลขบนเนาะสำหรับ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า ส่วนข้อมูลเลขล่างนะคะ สลากออก สี่เจ็ด อันนี้ก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้ค่ะ อันนี้เป็นชุดข้อมูลสองตัวบน เอฟ ซี ท่านใดที่ชื่นชอบก็ลองมาแคปเก็บเป็นข้อมูลกันไว้ได้นะคะ ตัวเลขอาจจะค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน ลองนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้เนาะ ส่วนต่อมาจะเป็นข้อ ข้อมูลสองตัวเลขล่างนะคะ ก็ลองแคปเก็บไว้ดูได้ค่ะ ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ สลับกันไปนะคะ บางงวดก็ออกเลขล่าง บางงวดก็ออกเลขบน แอร์ก็ขอบคุณของอาจารย์ธนศักดิ์ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของแอดนันกันเลยค่ะ ชุดบน สิบสอง ชุด แนวทางงวดนี้เด่นบนของเขาให้เลขเก้ากับเลขแปด แล้วก็อันนี้จะเป็นข้อมูลชุดสามตัวนะคะ ก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้ ส่วนสองตัวของเขาก็จะให้ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม แปดศูนย์ แปดสอง แล้วก็แปดสาม ส่วนข้อมูลสองตัวล่างแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้ว สามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรา แอดก็ขอบคุณของแอดนันด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของหลวงปู่ชัยกันเลยนะคะ ก็ชุดแรกจะเป็นคู่โต๊ะสามตัวบนนะคะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดนี้ค่ะ ก็ที่มีเครื่องหมายกากบาทหรือตัว X ก็เป็นตัวเติมนะคะ ชุดคู่โต๊ดของเขาก็จะมี ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า เก้าสาม เก้าสี่ แล้วก็เก้าห้า ส่วนต่อมาจะเป็นเด่นสิบหน่วยหน่วยนะคะ ก็คือเป็นทั้งบนทั้งล่างเลย แนวทางงวดนี้ให้มาสี่ตัวก็จะมีเลขหนึ่ง เลขสาม เลขห้า แล้วก็เลขหก ส่วนต่อมาจะเป็นหน่วยบนของเขาอย่างเดียวนะคะ ก็จะให้เลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด แล้วก็เลขแปด ตัวเด่นให้เลขสาม เลขสี่ แล้วก็เลขห้านะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นสิบล่างของเขา แนวทางงวดนี้ให้เลขสาม เลขหก เลขเจ็ด แล้วก็เลขแปด ส่วนต่อมาค่ะจะเป็น ชุดข้อมูลล่างนะคะ เขาบอกมาล่างล้านเปอร์เซ็นต์ แนวทางงวดนี้ให้เลขสาม เลขสี่ เลขเจ็ด แล้วก็เลขแปด ชุดต่อมาจะเป็นเลขเด่นหรือเลขวิ่งของเขาก็ให้เลขหนึ่งกับเลขแปดนะคะ ต่อมาจะฟันล่างตรงๆนะคะ ก็เป็นตัวเจาะของเขาค่ะ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้นะคะ ส่วนเด่นล่างของเขาก็จะให้มาอยู่สามตัวก็คือเลขสาม เลขสี่ แล้วก็เลขแปด ส่วนต่อมาจะเป็นชุดสามตัวบนนะคะ เต็งโต๊ดก็ลองมาแคปเก็บเป็นข้อมูลกันไว้ได้ค่ะ แอร์ก็ขอบคุณของหลวงปู่ชัยด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้ เดี๋ยวถ้าแอดเจอแอดจะนำมาแบ่งปันให้นะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ